บทที่สามสิบห้าล่วงล้ำเข้าไม่หวนกลับ เงาร่างสองสายกรีดผ่านท้องทุ่งกลางเทือกเขา ด้วยระดับความเร็วดุจดาราไล่ขับจันทร์ ทั้งสองคือเสียงกัวหุ้นทิ้วที่เพิ่งออกจากวิมานจันเย็น และชายชราลึกลับที่ความเป็นมาไม่ทราบชัด เสียงกัวหุ้นทิ้วคิดใคร่สืบสวนความเป็นมาของชายชราอายุกว่าร้อยปีนี้ให้จงได้ ดังนั้นทุ่มเทวิชาเก้าเก้าเหินนภาอันสูงล้ำคิดย่นระยะห่างใกล้เข้าแต่ว่าชายชราลึกลับกลับเป็นยอดฝีมืออย่างแท้จริงนับแต่เซียงกัวหุ้นทิ้วออกท่องเที่ยวในวงนักเลงยังไม่เคยพบผ่านมาด้วยความดื้อรั้นใคร่เอาชัยเซียงกัวหุ้นทิ้วถึงกับทุ่มเทตัวเบาถึงขีดสุดคิดไล่ล่าตามฝ่ายตรงข้ามจนทันท้องฟ้ารุ่งสางสว่างแล้วทั้งสองยังคงพุ่งปราดปราดอยู่ตามขุนเขาลำเนาไพร วิชาตัวเบาของชายลึกลับแม้สูงล้ำแต่ยังไม่อาจสลัดหลุดจากการติดตามของเซียงกัวหุ้นทิ้ว โลดแล่นเป็นเวลาหนึ่งชั่วยามเซียงกัวหุ้นทิ้วเพียงย่นระยะห่างจากห้าสิบวาเป็นสี่สิบวาเท่านั้น และเห็นชายชราลึกลับบ่ายโฉมขึ้นสู่หน้าผาลาดชันแห่งหนึ่ง ชั่วพริบตาขึ้นถึงบนยอดเขาพลันหยุดยั้งชะงักลง เซียงกัวหุ้นทิ้วขยับร่างวูบวาบติดตามขึ้นถึงบนยอดผาในเวลาอันกระชั้นชิดชายชราลึกลับหันกายกลับมาหน้าผากมันปรากฏเหงื่อการไหลซึมมุมปากกลับปรากฏรอยแย้มยิ้มขึ้นกล่าวว่าเทพหัตถมินยอดเยี่ยมสมดังกิตติศัพท์ร่ำลือจริงๆมาดแม้นอายุอย่างเยาว์กลับมีวิชาตัวเบาเลิศล้ำป่านนี้หยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อเพียงแต่เราสองไม่รู้จักมักคุ้นท่านติดตามเรามาโดยไม่ยอมเลิกราใยกันเสียงกัวหุ้นทิ้วงงงันวูบจึงกล่าวถูกต้องเราสองไม่รู้จักมักคุ้นท่านจะไหนช่วยเหลือข้าพเจ้าหลายครั้งหลายคราชายชราลึกลับแย้มยิ้มออกมาแทนที่จะตอบคำกลับกวาดตามมายังตะโพกเสียงกัวหุ้นทิ้วหันเหหัวเรื่องว่าท่านยังไม่ถอนอาวุธลับที่ตะโพกออกมาเราจะช่วยถอนดึง พอกทายาให้ พลางสอดมือเข้าไปในอกเสื้อพอดึงกลับออกมาในมือเพิ่มขวดหยกเล็กๆใบหนึ่งเซียงกัวหุ้นทิ้วถอยกายไปก้าวใหญ่กล่าวว่ากุศลเจตนาขอรับด้วยใจข้าพเจ้าสามารถถอนดึงออกมาเองพลางลดมือขวาลงยื่นนิ้วชี้นิ้วกลางคีบจับจักจั่นยะเยียบที่จมลึกอยู่ในเลือดเนื้อบริเวณตะโพกกระชากดึงออกมาปรากฏเศษเลือดเนื้อกระเซ็นหลายหยดชายชราลึกลับส่ายหน้ากล่าวว่าสังขารคนกอบขึ้นจากเลือดเนื้อยัยต้องเคี่ยวเข็ญทรมานตนเองเซียงกัวหุ้นทิ้วไม่แยแสสนใจถามย้ำว่าท่านยังไม่ตอบคำถามข้าพเจ้าเมื่อครู่มาชายชราลึกลับกล่าวว่าช่วยคนเท่ากับช่วยตัวเองเป็นการสร้างบุญกุศลประการหนึ่งแต่หากให้เราบอกตามความสัตย์วันนี้เราช่วยเหลือท่านนับว่ามีจิตเจตนาเคลือบแฝงจริงๆจิตเจตนาใดชายชราลึกลับยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าแล้วภายหน้าท่านจะทราบเองแต่ขอให้ท่านเชื่อถือว่าเราปราศจากอกุศลจิตคิดร้ายหยุดเล็กน้อยจึงเอ่ยสืบต่อเราต้องไปแล้วลาก่อนจบคำขยับไหลวูบสาดพุ่งลงสู่หุบเขาเบื้องล่างเสียงกัวหุ้นทิ้วตวาดว่าท่านยังไปไม่ได้พลางลอยตัวขึ้นมีคาดแว่วเสียงตวาดเสียงหนึ่งดังว่าซัดจู่โจมพร้อมกับเสียงดังประกายสีขาวสายหนึ่งแหวกฝ่าอากาศมาอย่างเร่งร้อน เสียงกัวหุ้นทิ้วจำต้องเบี่ยงกายกลางอากาศพลิกข้อมือประกบคว้าอาวุธลับไว้พลางก้าวเท้ากลางอากาศใช้ออกด้วยก้าวก้าวเหินนภาและเลี้ยวลงสู่พื้นครั้นเมื่อบรรลุถึงพื้นเบื้องล่างซึ่งต่ำจากยอดผาสิบกว่าวาชายชราลึกลับกลับหลบลี้หนีหน้าจนไร้ร่องรอยแล้วพอก้มศีรษะลงมองจึงพบว่าอาวุธลับที่ฝ่ายตรงข้ามซัดออก ซัดขว้างขัดขวางท่าร่างของตนกลับเป็นขวดยาสีขาวซึ่งชายชราลึกลับด้วนออกจากอกเสื้อใบนั้นหากแม้นฝ่ายตรงข้ามปราศจากอกุศลจิตจริงชายชราลึกลับให้ความช่วยเหลือตนด้วยจุดประสงค์ใดแต่หากทั้งหมดนี้เป็นการเสแสร้งแสดงขึ้น ฝ่ายตรงข้ามที่แท้มีจุดหมายใดเคลือบแฝงขณะครุ่นคิดกวาดตามองรอบข้างคิดค้นหาชายชราลึกลับท่านใดเหลือบเห็นที่ห่างไปเป็นถ้ำธรรมชาติแห่งหนึ่งภายในถ้ำมืดคลึ้มเลือนสลัวมิทราบลึกลับปานใดพื้นหินเหนือปากถ้ำสลักอักษรว่าอู่จิงบ่อฉุกล่วงล้ำเข้าไม่หวนกลับตัวอักษรและเลือนสลัวแสดงว่าผ่านพ้นเวลามานานปีเซียงกัวหุ้นทิ้วพึมพำว่าล่วงล้ำเข้าไม่หวนกลับเรามิเชื่อว่ามีเรื่องเช่นนั้นพลางสาวเท้าสู่ห้องศิลานั้นเซียงกัวหุ้นทิ้วหนึ่งนั้นสืบเนื่องจากความสงสัยใคร่อยากรู้พร้อมกันนั้นเข้าใจว่าชายชราลึกลับอาจซุกซ่อนอยู่ในถ้ำดังนั้นคิดเข้าไปสืบเสาะดูชั่วพริบตานั้นบรรลุถึงปากถ้ำเกรงกำลังภายในขึ้นคุ้มครองตนถลันวูบเข้าไปอย่างว่องไว ภายในถ้ำมืดคลึ้มวังเวงทั้งลึกลับทั้งยาวเหยียดมีหนำซ้ำยังมีถ้ำสาขาอยู่ไม่น้อยนอกจากเสียงฝีเท้าของตนแล้วทั่วทั้งถ้ำปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติใดๆเซียงกัวหุ้นทิ้วอดประวันนึกถึงป้อมโบราณที่มกโชสองสามีภรรยาเล่นกายอาศัยอยู่ไม่ได้รู้สึกมีความหนาวเย็นแผ่ซ่านขึ้นจิตใจเต้นระทึกกว่าเดิมในที่สุดบรรลุถึงสุดหมายตามการคำนวณโดยคร่าวๆมีความลึกประมาณร้อยวาสภาพภายในถ้ำมืดมิดสนิทหากไม่ใช่เซียงกัวหุ้นทิ้วมีสายตาคมกล้าคงยากจำแนกทิวทัศน์ได้ยามนั้นรถเลี้ยวโค้งคราหนึ่งครั้นเมื่อเห็นภาพพจน์เบื้องหน้าชัดตาถึงกับสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บผนังศิลาด้านซ้ายมือเว้าลึกเข้าไปเชิงผนังกลับจัดวางเรียงรายด้วยกะโหลกศีรษะผู้คนรวมสิบสามอันกะโหลกทุกอันขาวโพลนยามปรากฏแก่สายตาผู้คนมีชีวิตสร้างความหวาดหวั่นสยองขวัญเหลือประมาณเซียงกัวหุ้นทิ้วขบคิดขึ้นหรือเจ้าของกะโหลกเหล่านี้ล้วนเป็นผู้บุกรุกเข้ามาสุดท้ายจบชีวิตภายในถ้ำพอได้คิดตวาดว่ามีผู้ใดอยู่ในถ้ำรอบข้างบังเกิดเสียงสะท้อนอื้ออึงคลื่นเสียงมิทันขาดหายแววเสียงแค่นหัวร่ออย่างเย็นชากระทบโสตเสียงกัวหุ้นทิ้วหันขวับไปยังทิศทางต้นเสียงเห็นเงาร่างสายหนึ่งมิทราบนั่งขัดสมาธิกับพื้นตั้งแต่เมื่อใดคนผู้นั้นเป็นชายชราศีรษะล้านเลี่ยนใบหน้าปราศจากขนคิ้วหนวดเคราแม้สักเส้นเดียวสวมใส่ชุดยาวสีดำปิดคลุมลงมาถึงร่างท่อนล่างมันไม่ใช่ชายชราลึกลับป่านนั้นแต่คำนวณจากรูปลักษณะก็มีอายุไขสูงวัยยิ่งชายชราศีรษะล้านช้อนตาขึ้นจับจ้องมองเสียงกัวหุ้นทิ้วกล่าวว่าเด็กน้อยก่อนที่เจ้าจะเข้าถ้ำมาคงเห็นอักษรล่วงล้ำเข้าไม่หวนกลับแล้วกระมังซุ้มเสียงมันแหบห้าวชวนให้ผู้รับฟังบังเกิดเป็นรสชาติสุดบรรยายเสียงกัวหุ้นทิ้วข่มสติลงกล่าวว่าย่อมเห็นแล้วชายชราศีรษะล้านหัวร่อเฮือฮากล่าวว่าเจ้านับเป็นคนที่สิบสี่ที่บุกรุกเข้ามาและกำลังจะเป็นกะโหลกศีรษะอันที่สิบสี่ในถ้ำมรณะนี้เสียงกัวหุ้นทิ้วพอฟังทราบว่าข้อสันนิษฐานของตนมิผิดพลาดฝ่ายตรงข้ามกลับประหารคนที่บุกรุกเข้ามาถลกหนังหัวหลงเหลือแต่กะโหลกขาวโพลนประดับสถานที่นี้ชายชราศีรษะล้านกล่าวอีกว่าสถานที่นี้ไม่มีคนเหยียบย่างเข้ามาเนิ่นนานแล้วมาดแม้นภรรยาเรากำเนิดธิดาแก่เราคนหนึ่งแต่การก่อนเราได้อนุญาตนางออกจากถ้ำไปเสียงกัวหุ้นทิ้วฉุกใจคิดขึ้นที่แท้ฝ่ายตรงข้ามมีภรรยานางหนึ่งแต่ภรรยามาเล่าความคิดไม่ทันสิ้นสุดสองตาชายชราศีรษะล้านพลันสาดประกายเจิดจ้าวาวับกล่าวมาเจ้าเมื่อบุกรุกเข้ามานับว่าแสหาที่ตายเองยังไม่รีบอัตวินิบาตกรรมตนเองเสียงกัวหุ้นทิ้วโทสะพุ่งขึ้นกล่าวว่าข้าพเจ้าที่บุกรุกเข้ามาเนื่องเพราะต้องการทดสอบว่าสถานที่นี้มีขุมกำลังใด ทำให้ผู้ล่วงล้ำไม่อาจหวนกลับท่านใหญ่ไม่สำแดงฝีมือรั้งข้าพเจ้าไว้ชายชราศีรษะล้านนั้นแหงนหน้าหัวร่ออย่างคลุ้มคลั่งกระแสเสียงคล้ายอสนีบาตฟาดกรอกหูทั่วทั้งถ้ำสั่นสะเทือนแทบถล่มทลายชั่วครู่ให้หลังจึงชะงักเสียงหัวเราะชี้มือมายังกะโหลกศีรษะที่เชิงผาทั้งสิบสามอันกล่าวว่าเด็กน้อยผู้คนที่บุกรุกเข้าถ้ำมาหลายสิบปีมานี้ล้วนเป็นยอดฝีมือกระเดื่องเลื่องลือแต่สุดท้ายหากไม่ใช่ฆ่าตัวตายก็หิวโหยจนตายมิต้องให้เล่าหูเปลืองเรี่ยวแรงลงมือเจ้าอายุยังเยาว์กับคุยเคืองอักโขนักเซียงกวงหุ้นทิ้วงงงันวูบหากเป็นเช่นนั้นจริงออกจะหน้าแตกตื่นสะท้านโลกไปชายชราศีรษะล้านไม่ได้ลงมือผู้คนที่บุกรุกเข้าถ้ำใหญ่ต้องอัตวินิบาตกรรมยามนั้นแค่นหัวร่อกล่าวว่าอาจบางทีผู้คนที่เคยบุกรุกเข้ามาไม่อาจนับเป็นยอดฝีมือที่แท้จริงอย่างนั้นเด็กน้อยเจ้านับเป็นตัวอะไรข้าพเจ้าเสียงกัวหุ้นทิ้วฉายาเทพหัตถมินชายชราศีรษะล้านเหลือกตาขึ้นทวนคำเทพหัตถมินจากนั้นกล่าวอย่างเหยียดหยามว่า มิว่าเด็กน้อยเจ้าเป็นตัวอะไรเมื่อล่วงล้ำเข้าถ้ำมาก็จะได้คิดหมายออกไปเฮ้ออาศัยท่านหรือชายชราศีรษะล้านกล่าวว่าย่อมแน่นอนเราจะให้เจ้าตายอย่างยินยอมพร้อมใจพลางยื่นมือออกจากแขนเสื้อเห็นนิ้วมือทั้งสิบล้วนไว้เล็บยาวสามนิ้วยามนั้นกรีดเล็บนิ้วก้อยลงบนพื้นเป็นเส้นโค้งสองเส้นเอ่ยสืบต่อนี่คือกุยง้วนห้วมสัวเส้นมายาแปลธาตุเจ้าลองทดสอบดูว่าสามารถก้าวข้ามมาได้หรือไม่เสียงกวงหุ้นทิ้วก้มลงมองดูเส้นโค้งบนพื้นทั้งสองแวบหนึ่งกล่าวว่าของเล่นเยี่ยงนี้ต่อให้ทารกอายุสามขวบก็ก้าวข้ามไปได้พางสาวเท้าก้าวย่างไปเบื้องหน้าพลันเห็นเบื้องหน้าสายตาปรากฏหมอกควันขาวสล่างกลุ่มหนึ่งขึ้นชายชราศีรษะล้านที่อยู่ห่างจากตนเองไม่ถึงสี่เสียกลับถูกกางกั้นไว้จนเลอะเลือนสลัวครั้นเมื่อย่างเท้าลงสัมผัสพื้นทุกสรรพสิ่งกลับคืนสู่สภาพเดิมขณะจะกล่าววาจา ชายชราศีรษะล้านหัวร่อฮาฮากล่าวว่าเจ้าเข้าใจว่าก้าวข้ามมาแล้วกระมังแท้ที่จริงนั่นเป็นเพียงจิตสำนึกหลอกหลอนเท่านั้นหากไม่เชื่อลองก้มศีรษะลงมองดูเสียงกัวหุ้นทิ้วพอฟังถึงกับแตกตื่นจนร้องโพ่งออกมาเส้นโค้งทั้งสองเส้นยังคงกางกั้นเสียงกัวหุ้นทิ้วกับชายชราศีรษะล้านไว้คล้ายกับตนเองไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวมาก่อนเสียงกัวหุ้นทิ้วไม่ยินยอมพร้อมใจเบี่ยงกายเล็กน้อยจากนั้นก้าวยาวๆไปอีกคราและเห็นอาทิตย์แผดแสงแรงกล้าอยู่เหนือศีรษะเจิดจ้าจนเสียงกวงหุ้นทิ้วแทบลืมตาไม่ขึ้นครั้นเมื่อย่างเท้าลงเบื้องหน้าก็มืดสลัวกลับคืนสู่สภาพเดิมแต่เส้นโค้งทั้งสองเส้นยังคงทอดขวางอยู่เบื้องหน้าเสียงกวงหุ้นทิ้วเบิกตาจนกลมกว้างแทบไม่เชื่อว่านี่เป็นสภาพความจริงเสียงกวงหุ้นทิ้วพลันคำรามก้องลอยตัวขึ้นจากพื้นทุ่มเทวิชาก้าวก้าวเหินนภาคิดหมายทะยานข้ามเส้นมายาแปรธาตุทั้งสองเส้นให้จงได้ หาคาดไม่ว่าร่างพอลอยขึ้นเบื้องหน้าสายตาก็ปรากฏเป็นเงามายาภาพลอยจนทิ้งร่างลงสัมผัสพื้นเส้นโค้งทั้งสองเส้นยังคงปรากฏอยู่เบื้องหน้าเหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้เสียงกัวหุ้นทิวนับว่ามิอาจไม่เชื่อถือแล้วชายชราศีรษะล้านหัวเราะฮาฮากล่าวอย่างลำพอง เด็กน้อยแม้แต่เส้นมายาแปรธาตุเจ้ายังอับจนปัญญาหากแม้นเราวาดภาพบวนงี้มี่ห่วมโต๊ะภาพมายาพล่าพลายขึ้นเจ้าไหนเลยออกจากถ้ำได้เสียงกัวหุ้นทิวร้องโพล่งว่าอะไรภาพมายาพล่าพลายในเสียงร้องห่วงสมองประวัติหวนนึกถึงตำนานความหลังฉากหนึ่งเมื่อห้าหกสิบปีก่อนตอนที่ผู้วิเศษฟ้าดินและอสูรดารามีเกียรติภูมิเลื่องลือสุดยอดบูลิมตงงวนพลันปรากฏบุรุษสตรีอายุสามสิบเศษขึ้นคู่หนึ่งบุรุษงามสง่าเปี่ยมราศีสตรีสคานพอล่มเมืองดูจากเปลือกนอกสังเกตไม่ออกว่ามีวิชาฝีมือติดตัวสตรีใช้พัดฟ้าหอมด้ามหนึ่งยามโบกสะบัดกระจายความหอมแต่กระบวนท่าลึกล้ำพิสดารยิ่งบุรุษกลับเรียนรู้วิชาสิงเย้ยวอิมกงกงเล็บมหาการมีอานุภาพสามารถปนศิลาสะบั้นเหล็กไหลที่น่าแตกตื่นคือบุรุษพอวาดภาพบนพื้นภาพหนึ่งก็สามารถกักยอดฝีมือบูลิ้มอยู่ภายในเฉียดเคียนกับค่ายคูประตูกลของสำนักต่างๆแต่ยังรวบรัดง่ายดายกว่าวิชาค่ายกลมากนักขอเพียงวาดเป็นภาพบนพื้นมิต้องใช้วัตถุธาตุหรืออาศัยกำลังคนหากหลงพลัดเข้ามาในภาพวาดก็อย่าคิดหมายกลับออกมาได้ช่วงเวลานั้นมิทราบมียอดฝีมือมากมายเท่าใดพ่ายแพ้ในเงื้อมือของทั้งสองบุรุษนั้นจึงขนานนามภาพวาดว่าภาพมายาพล่าพลายอิสตรีเนื่องเพราะยิ้มแย้มแจ่มใสโบกไหวพัดจีบดังนั้นชนชาวบุลิมขนานฉายาเป็นเพียวเฮียงเช่งหนึ่งนวลนางกระจายความหอมแต่บุรุษฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิตจึงถูกขนานฉายาว่าห่วมโตเชี่ยเฉงจอมมายาโชดมีบ้างบางคนกับเรียกหาทั้งสองเป็นสองสุดยอดภาพพัดภายในเวลาครึ่งปีกิตติภูมิทั้งสองถึงกับกระเดื่องดังจนแทบเทียมผู้วิเศษฟ้าดินและอสูรดารามีค่าทั้งสองปรากฏกายช่วงสั้นๆพลันหายสาบสูญจากวงนักเลงอย่างกระทันหันไม่ว่าผู้ใดก็มิทราบว่าทั้งสองเป็นตายร้ายดีประการใดเสียงกัวหุ้นทิวคิดไม่ถึงว่าหกสิบปีให้หลังของวันนี้ตนเองกลับสามารถประสบพบผ่านชายชราศีรษะล้านเป็นจอมมายาโฉดหรือมันไฉนถอนตัวจากวงนักเลงเร้นกายอยู่ในถ้ำศิลารกร้างเป็นเวลาหลายสิบปีขณะครุ่นคิดกล่าวอย่างพุ้งพล่านว่าท่านคงเป็นจอมมายาโฉดในสองสุดยอดภาพพัดกระมังชายชราศีรษะล้านพลันช้อนตาขึ้นกวยพุ่งประกายเจิดจ้ากล่าวว่าจอมฉายาโฉดคิดไม่ถึงหกสิบปีให้หลังของวันนี้ยังมีคนรู้จักเราเสียงหัวเราะก่อเกิดเป็นคลื่นเสียงสะท้อนสะท้านแก้วหูเสียงกัวหุ้นทิ้วแทบแตกทำลายชั่วครู่ให้หลังจอมมายาโฉดพลันชะงักเสียงหัวเราะลงมุมปากปรากฏรอยยิ้มอันเยือกเย็นเยียบขึ้นเค้นเสียงว่าเด็กน้อยเมื่อทราบว่าเราเป็นใคร ยิ่งสมควรตายแล้วยังคงมอบศีรษะบนบ่ามาเถอะ ซุ้มเสียงอันเย็นชากระด้างของฝ่ายตรงข้ามกระชากเสียงกัวหุ้นทิ้วกลับคืนสู่สภาพความเป็นจริงทันใดแววเสียงแผ่วเบาดุจปีกแมลงวีเสียงหนึ่งกระทบโสตเสียงกัวหุ้นทิ้วว่าเสียงกัวหุ้นทิ้วรับฟังไว้เราจะบ่งบอกวิธีข้ามเส้นมายาแปรธาตุของต่อท่านพอข้ามมาได้ให้รีบล่าถอยออกจากถ้ำหากรอให้มันวาดภาพมายาพล่าพายอีกเล่าหูก็ไม่อาจช่วยเหลือได้ถ้อยร้อยวาจาเหล่านี้ใช้วิชาส่งเสียงทางลมปราณถ่ายทอดบอกต่อตนเองเสียงกัวหุ้นทิ้วพอฟังก็จะจำออกว่าเป็นชายชราลึกลับนั้นดังนั้นเงี่ยหูสดับรับฟังอย่างจดจ่อได้ยินชายชราลึกลับกล่าวอีกว่าปลายทั้งสองด้านของเส้นโค้งมีรอยนูนเป็นรูปคล้ายสามเหลี่ยมสองรอยให้ท่านสืบเสาะจนพบจากนั้นลบทิ้งจดจำไว้อย่าได้ลบข้ามเส้นโค้งให้เริ่มจากช่องโหว่ที่ริมเส้นทั้งสองสายมิเช่นนั้นยังคงเป็นมายาหลอกหลอนเมื่อใช้ปลายเท้าลบรอยทิ้งให้พุ่งปราดมายังอีกด้านหนึ่งก็สามารถลอดพ้นมาอย่าลืมว่าอากัปปกิริยาทั้งมวลต้องรวดเร็วว่องไวเซียงกัวหุ้นทิ้วเชื่อครึ่งมิเชื่อครึ่งก้มกายเพ่งตามองด้วยสายตาอันแหลมคมเห็นส่วนปลายทั้งสองข้างของเส้นโค้งมีรอยนูนสามเหลี่ยมอยู่จริงๆเซียงกัวหุ้นทิ้วลิงโลดแทบคลุ้มคลั่งพันส่งเสียงหัวเราะฮาฮากล่าวว่าจอมมายาโฉดข้าพเจ้าสังเกตพบหนทางออกแล้วจบคำยื่นเท้าลบรอยนูนรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ปลายหนึ่งอย่างรวดเร็วจากนั้นดีดกายมาอีกด้านหนึ่งลบรอยนูนอีกอันหนึ่งทิ้งจอมมายาโฉดหน้าแปลเปลี่ยนจนปั้นยากคิดไม่ถึงเสียงกัวหุ้นทิ้วสามารถสอบพบศูนย์รวมของเส้นมายาแปลธาตุลบทิ้งไปได้โดยง่ายดายนอกจากภรรยาของมันแล้วมีเพียงบุคคลหนึ่งที่รู้เคล็ดความสำคัญของมายาแปลธาตุอย่างผิวเผินหรือเสียงกัวหุ้นทิ้วมีความสัมพันธ์กับคนผู้นั้นจอมมายาโฉดร่ำร้องดังพิกลสองมือยันพื้นดีดกายขึ้นมาตีลังกาห้อยหัวกลับกรีดสองมือลงบนพื้นอย่างเร่งร้อนเสียงกัวหุ้นทิ้วเพิ่งพลิ้วข้ามเส้นมายาแปลธาตุมากลับเห็นร่างท่อนล่างของจอมมายาโฉดเวิ้งว่างเปล่าที่แท้สองเท้ามันล้วนขาดสะบั้นมีหน้าเรามันจึงทรุดนั่งกับพื้นตลอดเวลาชายชุดยาวปิดคลุมร่างท่อนล่างไว้แว่วเสียงทางลมปราณของชายชราลึกลับดังอีกว่าเสียงกัวหุ้นทิ้วรีบไปเสียงกัวหุ้นทิ้วสถานจากผวังตะลึงลานกวัดแกว่งสองแขนพุ่งปราดจากไปรู้สึกละลานตาวูบที่ซึ่งโถมละเลี้ยวกลับเป็นท้องทะเลเวิ้งว้างสุดสายตาละลอกคลื่นปั่นป่วนแห่งหนึ่งเสียงกัวหุ้นทิ้วสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บยามแตกตื่นตกใจได้แต่ก้าวเท้ามาด้านหลังด้วยท่าเท้าก้าวก้าวเหินนภาและเลี้ยวลงสู่พื้นจอมมายาโฉดกรีดนิ้วทั้งสิบลงอีกสองสามคราค่อยใช้มือแทนเท้าเคลื่อนวูบมาทางด้านข้างสามเสียกล่าวอย่างลำพองว่าเด็กน้อยเจ้าเคลื่อนไหวชักช้าไปก้าวหนึ่งเราวาดภาพมายาพล่าพลายเสร็จสิ้นแล้วเสียงกัวหุ้นทิ้วทั้งร้อนรุ่มทั้งเดือดดาลแววเสียงทางลมปราณกระทบโสดมาเสียงกัวหุ้นทิ้วท่านสูญเสียโอกาสหนีเอาชีวิตรอดแล้วเสียงกัวหุ้นทิ้วไม่แยแสสนใจขบคิดขึ้น เหล่าใหญ่ไม่ลบภาพบนพื้นไป พอได้คิดลงมือในบัดดลยื่นเท้าปาดลบลายเส้นสับสนยุ่งเหยิง ขีดโยงซับซ้อนทั้งสิบกว่าสายบนพื้นรู้สึกลบลายทั้งมวลจนหมดสิ้นปราศจากร่องรอยใดอีกจึงชักเท้ากลับมา จบบทที่สามสิบห้า